รถแห่นะครับเป็นรถแห่แบบมินิ นะครับ ซึ่งชุดมินิที่เราเสนอนำเสนอเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นรถแห่มินิที่ไม่ใช้เครื่องปั่นไฟ ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับก็มีการเพิ่ม เพิ่มระบบขึ้นมา เพิ่มระบบขึ้นมาเป็นจาก สองคูณสอง ก็จะเป็น สี่คูณสี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เป็นสี่คูณสี่แล้วนะครับ กลางแหลม ก็จะเป็นทรง อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้ว อาคานี้ ส่วนตู้ซับเบสนี่ก็จะเป็นของ นะครับสกูเปอร์มินิสกูเปอร์นะ มันก็คล้ายๆเจบินนั่นแหละเขาเรียกว่าเจบินสองลิ้นเนาะ มินิสกูเปอร์เนี่ยก็จะเป็นเจบินสองลิ้นนั่นแหละครับมีลิ้นเป็นชั้นอยู่ข้างในสองชั้น นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวล่างเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบ นะครับเป็นสูตรเทอร์โบ สูตรเทอร์โบที่เติมขึ้นมาเนี่ย เสริมขึ้นมาจาก อามินิสกูเปอร์นี่ก็จะเป็นอาเทอร์โบนะครับ จะมาเสริมช่วงความถี่ช่วงกระเดื่องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับชุดนี้เป็นชุดที่ไม่มีเครื่องปั่นไฟนะครับ ครับตามคอนเซปต์เลยไม่มีเครื่องปั่นไฟ นะครับอ่ะเปิดตู้ออกมา ไม่มีเครื่องปั่นไฟ นะครับมาดูข้างนี้ นี่ก็จะเป็นลำโพงด้านหน้านะครับ ลำโพงด้านหน้าก็จะเป็นกลางแหลมเนาะ เบียดเอาไว้ข้างหลังหมดเลยนะครับเอาไว้แห่ แห่ซาวธรรมดานี่ครับ แห่ซาวธรรมดาเนาะครับเนาะ ประตูเปิดออกมาแล้วนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ มิกเซอร์ก็จะเป็นของ เอ็น ที เอส นะฮะ ส่วนไมค์เนี่ยก็จะเป็น Pro Eurotech ตองเจ็ด ไมค์แล้วก็เป็น อี คิว แล้วก็เป็น Cross นะครับ Cross นี่ก็จะปรับเป็นสองทางนะครับ ตอนนี้ปรับเป็นสองทาง อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น power power กับกลาง ขับกลางนี่จะใช้สองตัวนะครับขับกลาง power ขับกลางนี่จะใช้สองตัวตัวบนนี่ครับ ขับกลางแหลมคู่หน้า นะ ส่วนตัวนี้ก็กลางแหลมคู่หลัง นะครับ ส่วน ตัวล่างนี้ก็จะเป็น สำหรับขับเบสนะครับ ข้างละสอง นะตัวนี้ ขับเบสข้างละสองนะครับ ส่วน คอนเซปต์ก็คือ เราไม่ใช้แบตเอ้ยเราไม่ใช้เครื่องปั่นไฟ แล้วถ้าไม่ใช้เครื่องปั่นไฟแล้วจะใช้ยังไงก็นี่ไงครับเนี่ย เนี่ยคือสาย power นะครับเนี่ย power สิบสองโวลต์ ซึ่งก็เอาไปหนีบ เนี่ยนะครับ เอาไปหนีบตรงราวนั่นนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น จะเป็นอ่า อินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับหรือจะเป็น ยู พี เอส ก็ได้ในกรณีนี้ผมใช้ ยู พี เอส ยู พี เอส เพื่อที่จะแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ เอามาใช้ชุดไหนนะครับ ไม่ได้ใช้กับชุด power amp แน่นอนนะครับเพราะว่า power amp เนี่ย power amp เนี่ยก็จะเป็นชุดนี้นี่ นะครับเนี่ย ผมเสียบให้ดู นะครับนี่คือชุดของ power amp ตัวคีบเนี่ยนะครับเป็นของ power amp นะฮะ เป็นเป็นบาร์ที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตอนนี้คีบกับ power amp อ่าคีบกับแบตเตอรี่โดยตรงซึ่งแบตเตอรี่เนี่ย ในรถคันนี้เนี่ยเป็น Suzuki Mini นะครับเป็นคันมินิเพราะฉะนั้นแบตมันก็จะน้อยๆหน่อยนะฮะแบตมันประมาณสักกี่แอมป์ล่ะ สี่สิบกว่าแอมป์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้แบตเก่ามาตัวนี้ แบตเก่าเอามาเสริมนะครับ แบตเก่าเอามาเสริม แบตเก่าตัวนี้ถอดมาจากไอ ถอดมาจากไอโตโยต้า รีโวนะครับซึ่งเป็นแบตหัวจมอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแบตหัวจมอย่างเงี้ย กี่แอมป์ก็ไม่รู้ได้นะฮะแต่ถอดมาจาก วีโวนะครับเห็นว่ามันยังใช้ได้อยู่ ก็ ก็เอามาใช้กันเพื่องานนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น switching switching ตัวนี้เนี่ยมีไว้ทำไมนะครับ ในกรณีที่เรา อ่า จะเปิดใช้งาน เราจะเปิดใช้งานที่ไม่ต้องแห่ หมายถึงว่าเปิดในบ้านในเราเราก็ลากปลั๊กมาแล้วก็ อ่าคีบกับ switching ตัวนี้ switching ตัวนี้ก็ มาคีบพ่วงเข้ารางปลั๊กไฟอย่างเงี้ย นะครับ อ่าเข้าใจนะครับ switching จากไฟสองร้อยยี่สิบเป็น ไฟ สิบสองโวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช้เครื่องปั่นไฟตามคอนเซปต์เอามาดูกันข้างบน นะครับเราจะมาเปิดกันเปิดลอง อ่าขึ้นมาด้านบน นะครับ ขึ้นมาข้างบนนี่ก็เราก็จะเริ่มเปิดที่ ยู พี เอส นี่ก่อนนะครับ นะครับเปิด ยู พี เอส เพื่อที่จะเลี้ยงชุดนี้นะครับพวกชุด ไฟเล็กๆเนี่ยพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น cross เป็น อี คิว เป็นไมค์หรือว่าเป็น อ่ามิกเซอร์นะครับหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ดีนะครับอย่างนี้ ก็จะ on เครื่องขึ้นมานะครับอย่างนี้ เปิดคอมพิวเตอร์ก่อนนะ เนี่ยนะครับเปิดคอมพิวเตอร์ หลายท่านเท่าที่ผมใช้มานี่ครับหลายท่านก็ อ่าบอกว่าโอ้มันก็ไม่ดีหรอกอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้ไฟเครื่องปั่นไฟอยู่ดีหรอก แต่ มันก็ไม่ ไม่ขนาดนั้นโดยตรงนะครับ เพราะจริงๆนะใช้เครื่องปั่นไฟมันก็ดีอยู่แล้วครับ ไฟสองร้อยยี่สิบยังไงมันก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีที่เราไม่ได้ทำเป็นชุดใหญ่อันนี้เป็นชุดมินินะครับชุดขนาดสองคูณสองหรือสี่คูณสี่อย่างเงี้ยนะครับ ระบบเนี้ย ก็ถ้าจะให้สมบูรณ์นะครับ นอกจากแบตเตอรี่ตัวนี้แล้วเนี่ย ที่เอามาเสริมเนี่ย เสริมกับแบตไอ้เดิมๆเนี่ย ที่เนี่ยที่ลากออกมาเนี่ยนะครับ ลากออกไปข้างล่างเพื่อที่จะอ้อมเข้าไปที่ห้องเครื่องด้านบน ห้องเครื่องนั้นก็จะมีแบตเตอรี่แค่สี่สิบ สี่สิบกว่าแอมป์นะครับ ก็ไม่ค่อยดี ก็จริงอย่างว่าไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ ในกรณีถ้าจะเล่นหนักกว่านี้ถ้าจะเล่นชุดใหญ่กว่านี้นะครับไม่ work อ่ะไม่เถียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น ก็สิ่งที่ควรจะมีนะครับถ้าถ้าเล่นเป็นชุดนี้แล้วนะครับ เนี่ย power เนี่ย อันนี้คือ power ที่ ขับ ตัวแรกเนี่ยขับ กลางแหลม ตัวนี้ก็ขับกลางแหลมตัวนี้ขับเบสนะครับขับเบสข้างละสองนะครับ เบสโครงหล่อข้างละสองนะครับดอกใช้ดอกของ พี อาร์ เมลิกอ่าสามสิบมิล สองร้อยยี่สิบ สามสิบมิลนะ อ่ะเราลองเปิดเครื่องดู นะครับ อันนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับเป็น power amp ที่ ภาคจ่ายไฟเหมือน power amp รถยนต์เลยนะครับเขาเรียกว่าภาคจ่ายไฟ ดี ซี to ดี ซี นะครับ ส่วนวงจรข้างในเนี่ยวงจรข้างในวงจร power เนี่ย ก็จะเป็นวงจร power class D นะ class D ซึ่งเป็นวงจร power ของ ระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แต่ใช้ไฟ ดี ซี to ดี ซี เนี่ยเหมือน เหมือนแอมรถยนต์เนาะนะครับนั่นคือเทคนิค นะครับ อ่า ทีนี้ขออนุญาตเปิดเพลงนะครับ บทเพลงที่เราจะใช้เปิดในวันนี้นะครับเปิดลองในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น อขออนุญาตทางช่องของคุณทองเบสทับถนนนะครับของบทเพลงอ่า improvise นะครับ improvise pin นะครับ ส่วน Xtra Drummer นี่ก็เอา improvise pin นี่ก็จะมา บรรเลงในแบบฉบับของ Xtra Drummer อีกทีหนึ่งนะครับเพราะมากๆนะครับผมอยากนำเสนอเลย นะครับ อ่าฟังกัน ใส่ล่ะ อ่าบรรเลงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดพร้อมแล้วนะครับ อ๋อคือบดังเนาะ อ๋อ อ๋อเรายังไม่ได้เปิดตัวนี้เลยนะครับ กลางแหลม กลางแหลมก็เปิดไว้ไม่เยอะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ คู่หน้าคู่หลัง เหมือนเดิมครับ ส่วนนี้ power sub bass นะครับ เนี่ย sub bass เนี่ยได้แล้วนะครับ ปรับไว้เป็นสองทางนะครับ คอร์สนี่ปรับไว้เป็นสองทางนะครับ ก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะครับตัดความถี่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะฟังเลยนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ ก็สรุปกันให้ดูอีกทีนะครับว่า นะครับชุดเครื่องเสียงมินิรถแห่นะครับที่จะประกอบไปด้วยนะครับ Power Amp นะครับทำหน้าที่หลักๆในการขยายเสียงเนี่ยนะครับ เป็นขยายเสียงเบสและก็กลางแหลมเนี่ยเราใช้สองตัวด้วยกันนะครับในการขับ กลางแหลมเนาะ นี่ครับขับกลางแหลมใช้สองตัวนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ power ตัวนี้นะครับตัวล่าง ตัวล่างก็จะเป็น power ที่จะใช้ขับ sub bass นะครับเนี่ยข้างละสองนี่นะครับ สองตัวสองตัวบนนี่ก็จะเป็น sub bass สูตร mini scooper นะครับ แล้วก็เสริมความแน่นตึ๊บๆขึ้นมานะครับขึ้นมาใหม่ up จากระบบเก่าที่ใช้อยู่เมื่อก่อนนี้ครับ อีกสองตู้ซึ่งก็จะเป็นสูตรเทอร์โบนะครับ เทอร์โบแรงๆนะครับเน้นกระเดื่องตึ๊บๆนะครับให้มีความเร้าใจขึ้นมานะครับ นี่ครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าระบบเรามันก็ยังพอไหวอยู่นะครับก็ยังพอไหวก็เพิ่มอีกนะครับแต่ถ้าจะจะให้ดีนะครับถ้าอยากจะให้ดีเนี่ย ก็ควรจะเพิ่มนะครับในระบบเนี้ย จะให้ดีก็ควรจะเพิ่ม capacitor นะครับ capacitor ขึ้นมาสัก อ่า ห้าร้อยฟารัดนะครับห้าร้อยฟารัดเนี่ยก็ก็เห็นมีขายอยู่ที่ Lazada และอะไรก็ก็น่าสนใจนะครับที่จะเอามาเพิ่มเพราะว่าช่วงจังหวะที่ ตัวเนี้ยนะครับ power ที่มันกระชากเบสแรงๆเนี่ยนะครับมันก็จะดึง ดึงกระแสมาฉับพลันทันใดเลยนะครับเพราะฉะนั้นดึงกระแสฉับพลันทันใดเนี่ยมันก็จะ อ่ามันก็จะดึงจาก capacitor ตัวนี้ก่อนก็ช่วยได้เยอะนะครับ อ่ะนะครับก็ เครื่องเสียงรถแห่ในเวอร์ชั่นที่สองนี่นะครับเวอร์ชั่นที่พัฒนาปรับปรุงระบบขึ้นมาเป็น สี่คูณสี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่องของเรานะครับขอบพระคุณหลายหลายด้วยครับเด้อนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ